สวัสดีครับ วันนี้ผมหลอดนะครับ โอ ซี แซด นะครับ วันนี้จะ มีสินค้าชิ้นใหม่นะครับ มานำเสนอนะครับ นั่นก็คือ ตัวเมนบอร์ดนะครับ แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ของยี่ห้อ Gigabyte นะครับ Gaming เจ็ด นะครับ ตัวพิมพ์นิยมนะครับ ตัวนี้ขายดีมากนะครับ ก็นะครับมาเป็นของมือหนึ่งเลยนะครับ มีทั้งหมดนะครับ ห้าชิ้นนะครับ แต่ โดนจองไปแล้วนะครับ หนึ่งชิ้น ตอนนี้ก็เหลืออยู่ สี่ชิ้นนะครับ เรามาดูของข้างในกันเลยนะฮะ เดี๋ยวดูสภาพภายนอกของกล่องมันก่อนนะครับ ก็ประกันนะครับเป็นของนะครับสแกนเนอร์นะครับ ก็ เริ่มวัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบห้า นะครับ สิบห้า เดือนเจ็ด นะครับ ปี สองพันสิบหก เนาะ ก็อีก สาม ปีนะครับ หมดนะครับ ก็เป็นประกันคู่นะครับ ของสแกนเนอร์กับ เจ บี นะครับ ประกันค่อนข้างโอเคนะครับ สแกนเนอร์ เจ บี ก็ อ่าไปดูข้างใน ข้างในก็จะเป็นตัวเมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาดู ดูตรงของพวก accessory กันก่อนนะครับ ก็ มีฝาหลังนะครับ สาย เอส แอล ไอ นะครับ คู่มือ นะ ก็ เอาไว้แขวนประตูนะครับ สาย SATA กับตัวนี้นะ ไหนสาย SATA ให้มา สาย SATA แล้วก็นี้อะไร อ๋อ จุกปิดนะครับ สาย SATA มีสองเส้นนะ อืม ก็ มีเท่านี้นะครับ แผ่นซีดีอ่ะ อ๋อ นี่ แผ่นซีดีนะครับ อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ ก็ฝาหลังก็จะเป็นแบบ อ่า มีไฟนะครับ เนี่ย เห็นสายนี้ไหมไว้เสียบ ไว้เสียบที่เมนบอร์ดนะครับ มันก็จะมีไฟด้านตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี้ มันจะมีไฟนะครับ ถ้าคนเคยใช้ก็คง อ่า หรือดูรีวิวก็คงเห็นนะครับ รุ่นนี้ มันค่อนข้างสวยนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูเมนบอร์ดกัน เอ่อเนื่องจากเมนบอร์ดเขาซีลไว้ค่อนข้างแน่นนะครับเพราะงั้นเอ่อ มัน จะมีผลต่อการแกะนะครับผมก็ไม่อยากจะแกะนะครับเดี๋ยวลูกค้าที่ซื้อไปหาว่าแกะนะครับเพราะงั้น ก็ให้ดูให้ดูเฉพาะ ว่ามันเป็น มือหนึ่งก็พอนะครับ ผมก็ให้ดูได้แค่นี้พอนะครับเพราะ แน่นอนแหละลูกลูกค้าก็ย่อม ก็ย่อมต้องการ ของที่มันซีลแบบ มิดชิด ออยู่แล้วนะครับ นะดูซีลนะครับผมก็ไม่อยากจะแกะนะครับ ยังไงมันก็มือหนึ่งใหม่ๆอยู่แล้วครับเพราะงั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องต้องแกะอะไรออกมาเพราะถ้าหากอยากเห็น สภาพมันจริงๆก็ไปดูในเว็บในอะไรมันก็ได้อยู่แล้วเพราะยังไงตัวนี้ของผมมันก็เป็น มือหนึ่งนะครับ มันไม่เคยมีใครได้ใช้แน่นอน นะครับเพิ่งเอามาได้เลยประกันก็เพิ่งเดินอย่างเงี้ยมันมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะเป็นมือสองนะครับ อ่ะ นะครับ ถ้าซื้อเมนบอร์ดนะครับก็ผมแนะนำว่าให้ซื้อมือหนึ่งนั่นแหละดีที่สุดนะครับเพราะถ้าซื้อมือสองนะครับคุณก็ต้องมา ห่วงหน้าพะวงหลังอีกนะครับว่าใครมันจะเอาไป overclock อะไร ทำอะไร จะไปเสียบไปต่อน้ำต่อชุดน้ำต่ออะไรยังไงมีลงมีรอยอะไรยังไงมันก็นานาจิตตังนะครับเพราะงั้นถ้าคุณจะเอาเอ่อ แบบ ที่ไร้ตำหนิไร้อะไรคุณก็ต้องซื้อมือหนึ่งนั่นแหละครับ แต่ถ้าเออ คุณคุณโอเคนะครับว่า คุณรับได้นะครับสำหรับมือสองที่คุณพยายามจะหามือสองที่มันไม่แตกต่างจากมือหนึ่งก็ ก็ ก็ไปหาเอานะครับ อ่าสำหรับสินค้าของผมตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะยังไงมันก็ ผมก็บอกมาหลายรอบนะครับมือหนึ่งแน่นอนนะครับมันจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะครับคือถ้ามันมีมันก็ต้องมีมาจากโรงงานนะครับซึ่งก็ต้องโทษ คิว ซี ทางโรงงานอย่างเดียวนะครับว่าเออทำออกมาแล้วถ้ามีปัญหาทีหลังนะครับแต่เสือผมยังไม่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับว่าสินค้ามือหนึ่งจะมีปัญหาอะไรนะครับ เท่าที่ ผม เอ่อขายขายมานะครับสินค้ามือหนึ่งจะมีปัญหาเนี่ย จะมีแค่ไม่กี่ไม่กี่ตัวแค่คือคือมันก็ต้องมีบ้างแหละมันมีสักประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะเท่าที่ผมเห็นนะครับถ้าเป็นมือหนึ่งนะ ส่วนมากถ้าจะมีปัญหาทีหลังเนี่ยมือสองเนี่ยจะเห็นจะเห็นบ่อยๆนะครับ อันนี้เผื่อพูดเผื่อไว้เฉยๆนะครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าตัวนี้จะมีปัญหาหรืออะไรยังไงนะครับคือหมายถึงว่าทุกๆยี่ห้อทุกๆเอ่อทุกๆอะไรรวมๆกันนะครับคือประมาณนั้นนะครับพูดพูดพูดเผื่อไว้นะครับโอกาสที่มือหนึ่งจะเสียเนี่ยคือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ผมเคยเคยสัมผัสมานะ โอเคส่วนราคานะครับก็ ดูที่ตามลิงก์กระทู้นะครับมันจะมีราคาบอกนะครับ ซึ่งก็ผมขายค่อนข้างถูกแหละนะครับถือว่าถูกนะครับในสำหรับราคามือหนึ่งนะครับก็เราลองไปดูในกระทู้กันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ